สวัสดีอีกครั้งนะครับท่านสมาชิก วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกสามัญทางเว็บไซต์สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย อันนี้หมายถึงการสมัครสมาชิกใหม่เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำแล้วก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้อยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ตั้งใจจะทำมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ลองทำเป็นสื่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็มาสู่เว็บไซต์ของสมาคมนะพิมพ์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับ ซี ที เอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็คลิกตรงด้านขวามาที่กดสมัครสมาชิก slash เข้าสู่ระบบ พอกดเข้าไปก็จะมาที่เข้าสู่ระบบนะครับ โดยการพิมพ์อีเมลหรือรหัสผ่านอะไรตรงเนี้ยก็ข้ามไปก่อนนะครับ เราก็มาดูด้านล่างตรงที่เขียนว่าสมัครสมาชิกสมาคม ซี ที เอ ที Member นะครับ กดตรงนี้นะฮะก็จะเข้ามาสู่ส่วนที่เรียกว่ากรอกรายละเอียดบริษัทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตามหนังสือรับรองบริษัทนะครับ ก็กรอกไป ก็จะมีชื่อบริษัทหรือหจกนะครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็เลขทะเบียนนิติบุคคล สิบสาม หลักนะทุนจดทะเบียนแล้วก็วันที่จดทะเบียนก็ตามหนังสือรับรอง เป็นส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ท่านมีบริการอะไรบ้าง ท่านก็บอกเราได้นะครับ ชดเชยอากร คืนอากร เอกสิทธิ์ หรือ export ทำขนส่ง ทำถ่ายลำผ่านแดนนะครับ ขอพวกฟอร์มนะฮะหรืออื่นๆก็ระบุเข้าไปนะครับ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สืบค้นได้โดยคนที่มาใช้บริการเว็บไซต์สมัคร แล้วก็จำนวนพนักงานนะครับจำนวนพนักงานก็หมายถึงไซส์ของบริษัทว่าท่านมีพนักงานในองค์กรกี่คนนะแล้วก็พนักงานในแผนกออกของมีกี่คนนะครับ แล้วก็ตัวคนที่เป็นผู้ผ่านพิธีการหรือว่าผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประกาศมาชื่อว่า เก้าสิบหกทับสองห้าหกห้า แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ schema ของเรายังเป็นเวอร์ชันแรกสุดนะครับ แล้วก็ข้อ หก ก็คือจะเป็นเป็นสมาชิกสมาคมหรือองค์กรใดบ้างนะฮะท่านก็ระบุมาได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้เป็นก็เขียน dash ไว้นะครับ แล้วกดต่อไป กรอกต่อมาก็จะมีระบุประเภทสินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งตามพิกัดศุลกากรนะครับ ท่านก็ติ๊ก bullet ที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ข้อสองก็จะเป็นหน่วยงานราชการที่ติดต่อเป็นประจำนะครับ ก็จะมีให้ bullet ให้ติ๊กเยอะแยะเลยนะครับ กรมการขนส่งทางบก กรมการค้าต่างประเทศ กรมศุลกากร กรมประมง กรมปศุสัตว์อะไรเงี้ย ท่านก็ติ๊กตามตามความจริงนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ พอกรอกรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะจบส่วนแรกนะครับที่เกี่ยวกับการกรอกรายละเอียดบริษัทเนี่ยนะครับ ถ้าท่านกดตกลงตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นการ ส่งข้อมูลไปให้กับสมาคมนะครับส่วนถัดไปก็จะเป็นรอ ระบบตอบกลับของสมาคมนะครับ มาที่อีเมลที่ใช้ในการสมัครนะครับอย่างผมก็ใช้อีเมลของตัวสมาคมนะฮะแล้วผมก็ กรอกข้อมูลเป็น ข้อมูลตุ๊กตานะครับ ก็จะใช้ชื่อว่าสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะ บอกนิดนึงว่าอีเมลที่กรอกเข้าไปเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะว่าอีเมลที่ใช้สมัครเนี่ยก็จะเป็นอีเมลที่ทางสมาคมติดต่อท่านนะครับแล้วก็ อีกในหนึ่งก็จะเป็น username ด้วยนะครับส่วน password เนี่ย ก็จะได้รับหลังจากที่การที่สมัครเสร็จแล้วนะครับท่านก็ ลองดู ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะมาส่วนขั้นตอนการสมัครนะครับอธิบายตรงนี้ก็จะเป็นการชำระค่าสมัครนะครับ ก็จะเป็นค่าลงทะเบียนแรกเข้าบวกค่าบำรุงรายปีนะฮะ จะเห็นว่าสมาชิกสามัญก็จะเป็น นิติบุคคลที่ประกอบอาชีพตัวแทนออกของหรือผู้ให้บริการโลจิสติกด้านอื่นนะฮะ ก็คือชิปปิ้งเป็นชิปปิ้งหรือว่าเป็น freight forwarder รถขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็ ก็จะมีการชำระเงินรวมเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็ ถ้าเป็นสมาชิกสมทบนะครับก็จะเป็น นิติบุคคลที่ ไม่ได้เป็นกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยนะครับพวกชิปปิ้งอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็จะรองรับพวกนิติบุคคลที่เป็นผู้นำเข้าส่งออกนะครับ เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่า บุคคลนะครับถ้า สนใจเนี่ยก็สมัครเป็นสมาชิกสมทบได้นะครับค่าแรกเข้ากับค่าบำรุงรายปีก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับรายละเอียดก็ลองกดดูตรงที่นี่นะครับแล้วก็ ตัว รายละเอียดเพิ่มเติมถ้ายังสงสัยก็โทรมาที่สมาคมเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ต่อ หนึ่ง ห้า นะครับแล้วก็วิธีการชำระเงินก็คือโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ของสมาคมธนาคารกรุงศรีแล้วก็เลขที่ก็ตามที่แสดงให้เห็นเลยนะแต่ตรงนี้ขออนุญาตบอกนิดนึงนะฮะว่า ตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งชำระเงินในขั้นตอนนี้นะครับตอนที่ท่านสมัครเข้ามาแล้วได้เมลตอบรับจากสมาคมให้รอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเขาจะตอบตรวจเอกสารให้ท่านเบื้องต้นก่อนนะครับบางทีเนี่ยอาจจะมี เอกสารหรือคุณสมบัติอะไรที่ทำให้สำเร็จยากเนี่ยแล้วมี สมาชิกบางท่านเนี่ยก็อาจจะล้มเลิกการสมัครสมาชิกไปเลยเราอาจจะคืนเงินอะไรกันลำบากอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชำระนะครับก็คือเขาแนะนำวิธีชำระแต่ท่านอย่าเพิ่งชำระเข้ามานะให้ข้ามไปทำข้อสองก่อนนะครับ ในข้อสองเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อหนึ่งเหมือนกันนะฮะ บอกว่าหลักฐานการชำระเงินตรงนี้เนี่ยเนื่องจาก เมื่อกี้ไม่ได้แนะนำให้ชำระก็คือยังไม่ต้องแนบเข้ามาก็ได้นะแต่ว่าให้เน้นที่ข้อสองถึงข้อสิบสามก่อนนะครับ ข้อ สองถึงสิบสาม เนี่ยนะครับจะเป็นไฟล์ลักษณะของ พี ดี เอฟ หรือไม่ก็รูปภาพเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยก็จะมี ข้อจำกัดนิดนึงว่าไฟล์ที่แนบมาเนี่ยนะครับก็ควรจะมีขนาดไม่เกินสามเมกนะครับเพราะมันอาจจะมีซอฟต์แวร์ปิดกั้นไว้ว่าไม่ให้แนบไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็กดดำเนินการต่อเพื่อไปส่วนถัดไปนะครับ อ่ามันก็จะกลับมาที่ตัวเว็บไซต์ของสมาคมแต่ว่าตอนนี้จะเป็น ขั้นตอนการแนบเอกสารประกอบการสมัครแทนนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะมี ผมข้ามข้อหนึ่งไปนะครับเพราะว่ามันคือแนบเอกสารการชำระเงินนะก็จะมาที่ข้อสองเลยนะฮะก็จะเป็น หนังสือรับรองนิติบุคคลนะครับหรือว่าหนังสือรับรองบริษัทนั่นแหละนะครับก็แนบมาอาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์รูปก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น สำเนาบัญชีผู้ถือหุ้นนะอาจจะเป็นหสสามหรือบจห้านะครับก็แล้วแต่รูปแบบของนิติบุคคลนะครับข้อสี่ก็เป็น Work Permit นะครับ แล้วก็ ข้ออื่นก็ทำเรียงมาเลยนะครับภาพถ่ายภายในสำนักงานนะครับ หลักฐานการลงทะเบียนผู้ผ่านพิธีการศุลกากรก็แน่นอนนะครับในคุณสมบัติหนึ่งที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกสามัญได้เนี่ยท่านก็ต้องมีผู้ที่เคย เรียนหลักสูตรตัวแทนออกของนะครับแล้วก็สอบข้อสอบมาตรฐานกรมจนผ่านนะครับแล้วก็ มาขอเข้าสังกัดของนิติบุคคลที่ท่านยื่นสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับท่านก็แสดงให้เราเห็นว่า ท่านมีบุคลากรแบบนี้อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับเพราะเป็นคุณสมบัติที่กรมศุลเนี่ยบังคับมาว่าต้องมีนะครับแล้วก็ ข้อสิบเอ็ดก็จะเป็นรายชื่อพนักงานหรือลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวกับการออกของนะครับก็แนบมาเลยว่ามีใครบ้างนะครับและคนไหนเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติของ ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของบ้างนะครับก็แนบมาแล้วก็ ข้อสิบสองก็หลักฐานการส่งใบขนสินค้าด้วยตัวเองนะกรณีนี้กรณีที่สมัครใหม่ครั้งแรกเนี่ยบางทีท่านยังไม่มีซอฟต์แวร์ใบขนติดต่อกรมเนี่ยท่านก็จะ ต้อง กดดาวน์โหลดไฟล์ที่นี่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบหนังสือที่ขอผ่อนผันตัวโปรแกรมใบขนนะท่านก็จับพิมพ์มานะครับแล้วก็แนบเป็นไฟล์เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ข้อสิบสามก็ ภาพตัว โลโก้บริษัทนะครับพอแนบมาจนถึงข้อสิบสามเนี่ยนะครับก็กดส่งข้อมูล นะครับแน่นอน ไฟล์ก็มีขนาดไม่เกินสามเมกเหมือนเดิมนะครับกดส่งข้อมูล อ่าทีนี้ เราก็จะส่งตัวลักษณะการตอบกลับนะว่าการสมัครสมาชิกสมาคมชิปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ บริษัทท่านนะฮะได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบและเป็นสมาชิกของสมาคมแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย จะตอบมาแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ครับได้ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ ได้รับการอนุมัติจากกรรมการบริหารสมาคมณเวลานั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วครบนะครับ มีการยืนยันว่าคุณสมบัติผ่านนะครับแล้วก็มีการชำระเงินนะครับที่บอกว่าในข้อหนึ่งเนี่ยก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะติดต่อมาท่านมาแล้วว่าให้ชำระเงินได้แล้วพอท่านแนบเอกสารครบทุกอย่างได้รับการตรวจสอบนะครับผ่านทาง นายทะเบียนที่ดูแลอยู่ณเวลานั้นแล้วก็ท่านนายกอนุมัติให้นะครับหรือกรรมการที่ท่านนายกมอบหมายให้เนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นเนี่ยครับชื่อบริษัทของท่านนะครับแล้วก็ผู้มีอำนาจลงนามนะครับกรรมการบริษัทแล้วก็เบอร์ติดต่อ ท่านเป็นสมาชิกสามัญนิติบุคคลนะครับแล้วก็ได้รหัสสมาชิกที่ขึ้นต้นด้วยตัว เอ นะครับแล้วก็อีเมลยืนยันกันอีกทีว่าอีเมลนี้สำคัญมากนะครับเพราะใช้ติดต่อสมาคมตลอดนะครับแต่สุดท้ายนะฮะพอหลังจากที่ท่านใช้ระบบเว็บไซต์ของสมาคมเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปแก้มันได้ตลอดนะครับแต่ว่า ท่านแก้แล้วท่านก็ต้องจำได้ว่าท่านใช้อีเมลอะไรนะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งผมเจอปัญหาว่าเวลาท่านเปลี่ยนอีเมลแล้วท่านไม่แจ้งสมาคมแล้วท่านก็ลืมว่าท่านใช้อีเมลนี้อยู่นะครับก็ทำให้เข้ามาใช้ระบบของสมาคมไม่ได้อีกนะครับก็ยุ่งๆกันไปนะฮะ ทีนี้นี่คือส่วนแรกนะครับ มันก็จะเป็นการแจ้งรายละเอียดและรหัสสมาชิกอย่างที่บอกนะครับส่วนที่สองก็ จะเป็น ตัว แนะนำนะครับว่าเข้ามาใช้เว็บไซต์สมาคมโดยการคลิกว่าที่นี่นะฮะเว็บไซต์สามารถทำอะไรได้บ้างก็รับข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับชิปปิ้งนะฮะการอบรมสัมมนาที่น่าสนใจนะโพสต์หาคนทำงาน อัปเดตแก้ไขข้อมูลส่วนตัวอันนี้ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเข้าไปแก้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับท่านทำได้เองนะแล้วก็ค้นหาบริษัทสมาชิกค้นหาพิกัดหรือคำวินิจฉัยหรือข้อมูลอะไรก็ตามที่ได้อัพขึ้นเว็บแล้วตอนนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือนะครับ การเข้ามาตั้งรหัสนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราจะมีรหัสตั้งต้นให้แต่ว่าท่านสามารถเข้ามาตั้งเองได้นะก็กดเข้าไปติดตั้งตอนนี้คือถือว่าจบในการ สมัครเป็นสมาชิกกับสมาคมแล้วนะครับที่เหลือคือการรอหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกนะครับซึ่งเป็นหน้าถัดไปเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่อนุมัติกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้แบบที่เห็นที่หน้าจอนี้เลยครับเป็นหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกนะครับ ก็จะมีบอกว่า เป็นสมาชิกประเภทไหนนะครับแล้วก็ตัวชื่อ นิติบุคคลของท่านนะครับแล้วก็ตัว รหัสสมาชิกนะครับขึ้นขึ้นต้นด้วย เอ นะฮะแล้วก็จากที่เห็นนะก็จะมีในหนังสือรับรองเนี่ยก็จะมีการลงนามโดย นายทะเบียนที่ทำหน้าที่อยู่ณเวลานั้นนะครับแล้วก็คู่กับนายกสมาคมที่ทำหน้าที่อยู่เวลานั้นนะครับก็ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยท่านก็ครบการสมัครเป็นสมาชิกกับสมาคมนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้การสมัครสมาชิกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่า ผู้ที่สนใจก็จะสมัครมาเป็นสมาชิกกับสมาคมนี้เยอะนะครับขอบคุณครับ